สวัสดีค่ะเพื่อนคะนี่คือดอกของแมงลักคาหรือแมงลักป่านะคะเพื่อนกลิ่นของเขาจะฉุนมาก ดอกจะออกเป็นสีม่วงนะคะเพื่อน ซึ่งกอนี้มันเกิดอยู่ในดงของดอกลัก แต่เป็นดอกลักแห้งแล้ว ตอนนี้อ้อกำลังทำการจัดเก็บเมล็ดของแมงลักป่าหรือแมงลักคานะคะเพื่อนนี่เห็นไหมติดดอกสีม่วง เสร็จแล้วผลของเขาก็จะแดงๆอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆผลแมงลักคาแดงๆ ใครสนใจอยากได้เมล็ดพันธุ์ ก็แจ้งมาได้ที่อ้อเลยนะคะ กลิ่นหอมและฉุนมาก ก็ขายให้ในราคาที่ไม่แพงเกิดใครอยากได้ไปหว่านเป็นสมุนไพรคู่บ้านสรรพคุณของแมงลักป่าหรือแมงลักคา เดี๋ยวอ้อจะได้ใส่ไว้ท้ายคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆก็กดเข้าไปอ่านกันได้เลย ใครที่สนใจก็ 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อ่านว่าอังสรา09 กับสมุนไพรแมงลักป่าหรือแมงลักคา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ